เราในที่นั้นไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมีแค่ตรงนั้น
พวกที่เขาได้ยาสีอะ อันนี้
อันนี้ก็เลยไปแล้วเลยพูดถึงพยานสี่หมายถึงว่าเขารู้เกิดดับแต่ว่าอารมณ์ที่เกิดอารมณ์ที่ดับ รู้ไปเรื่อยจนมันพัฒนาเป็นภาวะอุทยพยานคืออุทยญาณที่มันมีกำลังแก่กล้า เพราะว่าแก่กล้า เมื่อแก่กล้าตัวใดก็มัน ก็จะทำให้เรียกว่า สามารถดับสนิทได้ ถ้ายังไม่แก่กล้าถ้ายังไม่เป็นภาวะมันก็จะไม่ดับสนิท เราก็จะเดี๋ยวก็ดับจะดับอยู่เรื่อยของมัน เขาเรียกว่าอุทยพยญาณ เพราะมันแก่กล้าแล้วมันก็จะลงเลยลงเข้าสู่วิถีของ ความดับสนิท ก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นอารมณ์ ไม่มีแต่ความว่างสงบสะอาดสว่างเราจึงต้องบอกว่า บาลีเขาใช้คำนี้บอกว่ามีพุทธะบ้างมีโลภบ้าง เรียกว่าสันติบ้างที่จริงเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าเรา ก็หน้าที่เราก็คือพยายาม ดูที่เราให้ได้ถึงจุดนั้นได้ ถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วก็จะไม่สงสัยใครจะไม่สงสัยเราจะไม่สงสัยผู้อื่น แล้วก็ถ้าเรายังสงสัยว่าตรงนี้ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ก็คือเรา ตัวนี้ วิจิกิจฉาความสงสัยมีบ้างเพราะ เรายังเป็นผู้ที่ เรียกว่า ความรู้เรายังไม่พอ เราก็จะสงสัยไปเรื่อย ทีนี้พอความรู้พอแล้วก็ปฏิบัติได้พอได้ พอปฏิบัติได้พอแล้วก็ ไอ้ที่พูดตามบทไม่ใช่เรื่องไกลไม่ใช่เรื่องยาก ไม่รู้นะอันนี้ก็บอกเทคนิคให้เทคนิคก็คือ ในฐานะที่เข้าบอร์ดอยู่ในคัมภีร์มาบ้าง ก็ ทีนี้การเจริญ เมตตานะเมตตาตอนนี้เราในฐานะที่ เรา เรียกว่าอยู่ในสังคมนะอยู่ในสังคมเจริญเมตตาดี ถ้าอยู่ในสังคมเขาไปอยู่คนเดียวอาจจะเริญภาวนารูปดาวกรรมฐานดี เพราะว่าไอ้ตัววิปัสสนา ถ้าจะเริญไปเนี่ยเราคล้ายๆโทสะ คล้ายๆโทสะ บอกว่าเป็นลักษณะของปัญญาคล้ายๆโทสะคนที่เป็นโทสะ คนอื่นเขาก็จะ ไม่ค่อยเข้าใกล้ เดียวนะ แล้วแต่ถ้าเราอยู่ในหมู่อยู่ในสังคม ถ้าเราไปเจริญ รูปดาว เราจะไม่สนใจกัน เรื่องคนที่คล้ายๆกับว่า ไม่พอใจใน ใคร ทีนี้แต่ว่า เราในสังคมพระพุทธองค์ก็ให้ใช้หลักของเมตตา อยู่ในสังคมเดียวนะเมตตา เมตตาใครเห็นแล้วก็หน้าตามีเมตตา ก็
เจริญเมตตา นั่นทำไมกรรมฐานใช่ไหมคะ
แต่กรรมฐานวิปัสสนามันอยู่ใกล้กันนิดเดียว คล้ายๆกับว่า แค่พลิกออกมานิดเดียว เขาเรียกว่าพลิกนิดเดียวก็เป็นวิปัสสนา แต่ว่าเราได้แต่พลิกตอนที่เราอยู่คนเดียว นะ ไอ้ การปฏิบัติเนี่ยก็คือว่าถ้าจะให้ผลดีจริงๆให้ผลดีจริงๆเราก็ต้อง เรียกว่า มีเวลาให้กับมันแล้วก็ ทำก็ทำแบบสบายๆอย่าไปตึงเครียดอะไรบ้าง
ถ้าสมมติอยู่ในชีวิตประจำวันเราใช้อยู่การวิปัสสนาสติปัฏฐานจะดีกว่า
อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่คนเดียวนี่นะ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ย เราใช้
อยู่ในสังคมหมู่มากธรรมดาในชีวิตประจำวันนะคะอาจารย์
อยู่ในคนหมู่มากคนเดียวถ้าอยู่ในคนหมู่มากก็ได้เราให้เจริญเมตตา นะ เพราะว่าเรายังต้องสื่อสารกับเขาอยู่ ถ้าเราจะไปเจริญวิปัสสนา แล้วก็อะไรตอนอยู่คนเดียวเลย เพราะว่าวิปัสสนามันปฏิเสธอารมณ์เลย ปฏิเสธรูปปฏิเสธนามคล้ายๆโทสะ บาลีก็บอกคล้ายๆโทสะ แต่ปัญญาเนี่ย โทสะกับปัญญาคล้ายๆกัน ลักษณะของปัญญาก็คือว่า รู้แจ้ง รู้ใครหลอกไม่ได้ ลักษณะของโทสะก็คือ ปฏิเสธใครๆหมดไม่เอาอะไรไม่เอาใครไม่เอาอะไร ทีนี้ถ้าเราเจริญ เรื่องดาวในสังคมเนี่ยนะอาตมาลองมาแล้ว ถ้าได้อยู่10 คนเลยหายหมดเลย10 คน นั่งกันดูไม่สนใจอะไรเลย ครับ ตอน เขาบอกแรงๆเลยเหรอ เขาจะเห็นว่าเราเป็นคนเคร่งเครียดซีเรียสอะไรว่า ก็จะหายหมด ถ้า ภาวนาเป็นสักชั่วโมงลงครับตื่นขึ้นมา ไม่มีใครอยู่ ก็คือมันปฏิเสธสังคมเลยปฏิเสธรูปปฏิเสธนาม ปฏิเสธภพปฏิเสธชาติเนี่ย แต่ว่าถ้าเราอยู่กันแบบว่าเอื้ออาทร ก็ต้องอยู่กันด้วยเมตตา เดียวนะเมตตาเนี่ยก็ ทำอะไรพระองค์ก็บอกว่าหลักการอยู่ในสังคม ก็คือว่าเมตตาวิหารี ก็อยู่ด้วยเมตตา เมตตาถ้าไปอยู่ในคนเดียว ก็นั้นอยู่ได้มากมายที่จะอยู่ด้วย เรียกว่าดาวโลกวิหารีหรือว่า สัญญาเวทยิตานิโรธวิหารี กับสัญญาหรือว่าเป็นการเป็นฝูงเราของคุณคุณก็ พาพวกคุณอยู่คนเดียว ถ้าว่าคุณอยู่ในหมู่สังคมเลย ก็ต้องสังคม คนนี้ก็ เพื่อความสบายใจของทำเอง แต่ว่าถ้าในที่นั้นสังคมในที่นั้น เป็นสังคมของธรรมะเข้าใจกันหมดก็จะ กำหนดได้แต่ว่าก็ต้องพูดจาอะไรกัน กำหนดอยู่อะไร แต่สำหรับเคยเห็นคนกำหนดแล้ว ก็คือบางคนเลยว่ากำหนด ไม่สนใจอะไรน้ำเนี่ยก็เรียกว่าน้ำมันเต็มขวดเลยขวดฝาแล้ว พอดีว่าคนปฏิบัติเนี่ยแต่ละคนเอามือ ยกมือไปโดนน้ำก็หกไม่มีใครจับขึ้นเลย คือปล่อยวาง ปล่อยวางก็ดูอ่อนลูกเปียก ลูกเปียก เอาพอลูกเปียกก็เลยเปียกกันหมดเลย เปียกเขาก็ไม่คิดอะไรหรอกไม่สะดุ้งไม่อะไรนะเราเป็นคนปฏิบัติธรรมจริงๆ เปียกกันหมดเลยก็ไม่มีใครหยิบอะไร ก็ยืนดู ก็อันนี้ก็ ดีเยอะนะ บางทีก็ พูดจากันก็ไม่เข้าใจกัน ถ้าปฏิบัตินานๆเนี่ยปฏิบัติลูกเรา พอพูดจากันไม่เข้าใจกัน